ครับผมสวัสดีครับผมก็ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเขาเรียกไงตัวกันย้อนนะครับผมซึ่งปัญหาที่หลายๆคนพบเจอก็คือปั๊มลมของเราเนี่ยเมื่อเราเอามาใช้นะครับกรณีที่เป็นปั๊มลมนี้ทั่วๆไปนะครับผม ลักษณะการใช้งานปกติถ้าเราติดตั้งปั๊มลมที่สูงกว่าตู้เนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่เมื่อไหร่ที่ปั๊มลมของเราเนี่ยติดตั้งที่ต่ำกว่าระดับของตู้ปลานะครับผมผมยกตัวอย่างนี้เช่นอันนี้สมมติเป็นระดับของตู้ปลาใช่ไหมครับผมเมื่อเราเมื่อเราไปติดตั้งปั๊มลมที่มันต่ำต่ำกว่าระดับน้ำอันนี้สมมติเป็นระดับน้ำเห็นไหมครับผมอันนี้เรามันจะต่ำกว่าระดับน้ำเนี่ยแน่นอนที่สุดเวลาที่ไฟดับ หรือว่าอะไรก็ตามแล้วแต่นะครับน้ำในตู้ปลาเนี่ยมันจะย้อนกลับมาสู่ปั๊มและเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้ปั๊มเราเนี่ยเสียนะครับซึ่งมีลูกค้าหลายท่านของผมเนี่ยก็คือเวลาซื้อปั๊มไปแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหากรณีไฟดับแล้วก็น้ำมันจะย้อนเข้ามาสู่ปั๊มแน่นอนซึ่งทำให้ปั๊มเสียนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวกันย้อนนะครับตัวกันย้อนคือมันจะป้องกันน้ำจากในตู้เนี่ยไม่ให้ย้อนกลับมานะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับว่าการต่อเนี่ยต้องทำยังไงนี่ครับก็คือตัวกันย้อนซึ่งนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับตัวไม่กี่สิบบาทเห็นไหมครับ นะครับนี่คือตัวกันย้อนมันจะมีที่เข้าแล้วก็ออกนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับนี่เขาเรียกตัวกันย้อนนะครับผมก็คือน้ำน้ำ ปกติลมเนี่ยก็จะเข้าด้านนี้แล้วออกด้านนี้มันจะมีตัวอันนี้มันอยู่ครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าน้ำจะย้อนกลับมาบริเวณนี้มันจะย้อนไม่ได้หรือว่าลมก็จะย้อนไม่ได้เขาเรียกตัวกันย้อนไม่ไม่ทุกอย่างเนี่ยมันตีกลับเข้ามานะครับผมหลักการง่ายๆนะครับผมเราก็ นะครับติดตั้งไว้นะครับผม สมมติเราเรานี่เราต่อต่อมาจาก ต่อมาจากปั๊มลมแล้วนะครับเราก็ต่อเนี่ยครับต่อตัวกันย้อนนะครับอันนี้เราพูดถึงในกรณีที่เราติดตั้งปั๊มลมที่มัน ระดับต่ำกว่าน้ำในตู้ปลานะครับผมนะครับเราก็ติดต่อแบบนี้ ครับแล้วก็ตัวนี้สมมติว่าเป็นหัวทรายนะครับที่เราต่อในตู้ปลาเป็นหัวทรายนะครับ นะครับแค่นี้เองเห็นไหมครับ นะครับ ตัวนี้มันก็จะอยู่ในตู้ปลาแบบนี้นะครับ นะครับสมมติว่าเราเราเอาเอาตัวปั๊มลมไว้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 ต่ำกว่าระดับตู้อย่างเงี้ยในกรณีที่ไฟดับถ้าปั๊มทำงานไฟดับน้ำมันก็จะย้อนกลับมาเนี่ยครับถ้าไม่มีตัวกันย้อนพอถ้าน้ำมันย้อนมาถึงจุดนี้มันมันไม่สามารถที่จะไหลเข้าสู่ปั๊มเราได้ นะครับตัวนี้มันจะเป็นช่วยในการเซฟปั๊มแล้วก็ป้องกันไม่ให้ปั๊มเราเสียแล้วก็ป้องกันไม่ให้น้ำตัวจากในตู้เนี่ยย้อนเข้ามาสู่ปั๊มที่ทำให้เราเสียนะครับผมก็ หลักการง่ายๆก็แค่นี้ครับผมติดตั้งตัวกันย้อนนะครับซึ่งเป็นการยืดอายุการใช้ปั๊มน้อยสุดบางคนเนี่ยไฟดับน้ำเข้ามาในปั๊มนี่เต็มแล้วพอสตาร์ทปั๊มปุ๊บปั๊มเสียทันทีนะครับผมตัวนี้ตัวกันย้อน เห็นไหมตัวไม่กี่สิบไม่กี่สิบบาทครับในการใช้นะครับผม ก็ที่ท่านใดก็ รู้แล้วครับว่าปั๊มที่เราซื้อไปใช้งานเนี่ยไม่ทันเท่าไหร่ก็เสียแล้วก็เกิดจากสาเหตุนี้ก็คือเราติดตั้งตัวนี้ต่ำกว่าระดับน้ำแต่เมื่อไหร่ถ้าปั๊มตัวนี้อยู่ระดับสูงกว่าระดับน้ำสมมติอยู่สูงกว่าระดับนี้โอเคนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมเพราะว่าปั๊มอยู่สูงกว่าระดับน้ำ ก็ไม่ต้องใช้ตัวกันย้อนแต่เมื่อไหร่ถ้าอยู่ต่ำกว่าก็ควรจะใช้ตัวกันย้อนตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมก็คลิปนี้ขอจบเกี่ยวกับความรู้ดีๆเกี่ยวกับการติดตั้งปั๊มลมนะครับผมในกรณีที่อยู่ต่ำกว่าตู้ปลานะครับก็ควรจะใช้ตัวกันย้อนเพื่อเป็นการ save ตัวปั๊มเราไม่ให้น้ำมันย้อนกลับเข้ามาทำให้ปั๊มเราเสียได้นะครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจตัวสินค้าเกี่ยวกับตัวกันย้อนหรือว่ายังไงก็สามารถสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้เรามีเยอะครับมีหลายตัวจริงๆเราก็เอามาใช้ที่ร้านเราแล้วก็ มีสำหรับที่จะไว้จำหน่ายนะครับผมครับขอจบรีวิวตัวกันย้อนในเพียงเท่านี้ครับผมก็คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอสาระดีๆใหม่ครับผม สวัสดีครับ